หลังจากที่เฮาเที่ยวทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่1เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วบัดนี้พี่น้องที่รีวิวทางลงให้เบิ่งว่าที่สวยงามเหมือนที่เฮาขึ้นมาเบิ่งทุ่งบัวสวรรค์บ่นะครับ ทางลงสิเป็นจังไดเนี่ย นี่หลังจากที่เฮาเที่ยวเสร็จเฮาก็ย่างลงไปครับหม่องจอดรถก็อยู่บ่ไกลนะครับ ประมาณ200ถึง300เมตรนะครับหม่องจอดรถแล้วก็ย่างขึ้นมาทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่1นะครับ200ถึง300เมตรนะครับ จะเห็นเป็นทุ่งเลยนะครับเฮาจะย่างมาบ่ไกลนะครับ ถ้าเข้าทางเส้นซับมงคลเนาะเนี่ยคนก็เริ่มทยอยกันเข้ามานะครับหม่องจอดรถก็อยู่บ่ไกลนะครับ อยู่ใกล้ๆเลยแล้วย่างขึ้นมา มีทางย่างขึ้นมา นี่คือขาลงนะครับ รีวิวขาขึ้นและขาลงนะครับ พี่น้อง จะเป็นถนนลูกรังแบบนี้เลยพี่น้อง ลูกรังแบบนี้เลย เพราะว่าหลายคนกังวลนะครับ ถ้าเอารถเก๋งขึ้นมาที่ขึ้นมาได้บ่ครับ เดี๋ยวผมรีวิวถนนให้เบิ้งนะครับ นี่ถนนจะเป็นแบบลูกรังบดอัดแบบนี้เลยนะครับ เป็นลูกรังหินคุกแบบนี้เลย เพราะว่าหลายคนปีที่แล้วเอารถเก๋งขึ้นมาบ่ได้นะครับ ผมก็ ถือโอกาสขาลงนี่ก็รีวิวถนนหนทางขาขึ้นมาทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่1ให้เบิ้งเลยนะครับ นี่เขาเข้ามาจากบ้านซับมงคลนะครับ จะขึ้นมาเส้นนี้เลย ตรงมาเส้นนี้เลยครับ นี่ ปีที่แล้วหมองนี้เป็นขี้ตมย่างเละเลยครับย่างเละเลยรถใหญ่ก็ผ่านยากแน่นะครับรถน้อยนี่บ่ต้องเว้าถึงครับ ถ้าฝนตกเร่งๆหลายฝนตกชุกๆนะครับ เข้ามาบ่ได้ครับหม่องบริเวณเนี่ยแล้วก็หม่องโค้งเนี่ยครับเพราะว่าหม่องนี้มันเป็นพื้นที่ที่ต่ำนะครับ พื้นที่รับน้ำเนาะ ของปีที่แล้วแต่ปีนี้ก็เพิ่นพัฒนาถนนหนทางได้ดีขึ้นกว่าเก่าหลายครับถือว่าเราได้เที่ยวได้สะดวกสบายขึ้นครับสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ แต่ว่า ช่วง ถ้าเป็นช่วงหน้าเทศกาลรถอาจจะแน่นเนี่ยนะครับเนี่ยรถเก๋งก็สวนขึ้นมาได้แบบนี้เลยพี่น้อง รถเก๋งก็ขึ้นมาได้ ก็ขี่มาบ่ไกลก็สิเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เป็นคอนกรีตก็สะดวกสบายไปเนี่ยครับสะดวกสบายบ่ต้องห่วงแล้วรถเก๋งรถน้อยรถใหญ่ขึ้นมาได้เบิดครับ บัดนี้ วันนี้จะมารีวิววิวสองข้างทางกับวิวข้างทาง ข้างทางเนี่ย แต่ว่ามันสวยมันก็เก็บมาฝากนะครับฝากมาเที่ยวนะครับ แนะนำคือ ทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่1นะครับ บ้านซับ ครับ ที่เดินทาง มีวิวธรรมชาติในแบบนี้เลย ไปทาง ลงไปเนาะ บรรยากาศ ธรรมชาติล่าง เนี่ยรถก็สวนขึ้นมาเรื่อยๆครับนักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ถือว่าถนนหนทางก็ดีครับสะดวกสบายกว่าแต่ก่อนหลายเบิ้งวิวพี่น้องเบิ้งวิวขาลงครับ บ่ต้องห่วงว่า มันจะไม่สวยนะครับสวยอีหลีครับวิวขาลงของ ขาลงที่เขาไปเที่ยวทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่หนึ่งเนี่ยวิวสวยอีหลี ถ้ามีหมอกแห้งที่สวยกว่านี้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมเลือกวันที่ไม่มีหมอกนะครับ จะได้เก็บภาพสวยๆ นะครับ นี่บรรยากาศสองข้างทางนี่คือป่าเห็ดคักๆเลยครับ ถ้าช่วงเห็ดออกนี่คนเต็มนะครับรอๆเนี่ย รถจอดเก็บเห็ดนี่บักอย่างหลายแล้วครับคนมาเก็บเห็ด โดยเฉพาะแม่ผมนะครับแม่ผมนี่วันหยุดนี่อดบ่ได้ต้องมา ทุกวันหยุดเลยเพราะว่ามาเก็บเห็ดนี่มันเป็นการพักผ่อนชนิดหนึ่งของแม่ผมนะครับ นี่คือบรรยากาศขาลงนะครับนี่คือรถของอุทยานนะครับที่ให้บริการ ให้ นักท่องเที่ยวเช่าขึ้นมานะครับ แต่ผมบ่รู้ว่าค่าบริการจักบาทนะครับนี่จอดท้ายจักหน่อยเพราะว่าวิวมันนี่สวยครับของป่ามันเพิ่น ขาลงก็เก็บบรรยากาศสองข้างทางธรรมชาติสวยๆมาฝากนะครับ เพราะว่า ตอนแรกก็ ขาขึ้นมาก็ คิดว่าที่ท้ายแล้วนะครับ มันบ่สวยคือขาลงผมเลยถ่ายตอนขาลงดีกว่านะครับบรรยากาศขาลงจะสวยกว่าเพราะว่าจะได้เห็นวิวข้างล่างสวยๆนำนะครับ นี่ วิวสวยอีหลีพี่น้องขาลง ก็เลยเก็บมาฝากพี่ฝากน้องนะครับบรรยากาศสวยๆแบบนี้ แล้วก็ถือโอกาสรีวิวสำหรับรถเล็กนะครับรถเก๋งรถหยังเพิ่นห่วงว่ารถเก๋งที่เข้าได้บ่เนาะครับ ก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อครับว่าเข้าได้ครับเข้าได้แต่ว่าช่วงพายุเข้าต้องถามอุทยานก่อนนะครับถามเจ้าหน้าที่เพิ่นก่อนว่ารถเล็กสามารถขึ้นได้ไหมถ้าเป็นช่วงหน้ามรสุมเข้าหรือว่าพายุเข้านะครับก็ต้องถามเจ้าหน้าที่เพิ่นก่อนบางเที่ยมันอาจจะเฮ็ดให้ถนนลื่นเป็นบางจุดนะครับต้องถามเจ้าหน้าที่เพิ่นก่อนก่อนเราที่เอารถขึ้นมาเนาะว่าถ้าบ่ปลอดภัยเพิ่นก็บ่ปล่อยให้รถขึ้นมาเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่นะครับอย่าลืมเด้อครับสำหรับคลิปต่อไปสิไปบ้านใดไปจุดใด เดี๋ยวสิมารีวิวให้ฟังครับขอบคุณหลายๆครับ